เราจำเป็นต้องเคารพหรือไหว้ ผู้ใหญ่ที่เราไม่ชอบหรือไม่นับถือไหมควรแก่การเคารพ แต่เราอาจจะไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเขาไงเจอหน้าก็ยกมือไหว้เขาถามอะไรก็ตอบไปแต่ในใจเราเราก็วางใจเป็นกลางไว้แต่ต่อหน้าเราต้องแสดงความเคารพอย่าแสดงอากัปกิริยาอาการของความปรามาสว่าร้ายอย่าแสดงอากัปกิริยาอาการของความสถุนตามซามออกมาเราต้องมีความแสดงความเคารพต่อฐานะของความเป็นเด็ก ผู้ใหญ่กะโหลกกะลามีจริงไหมมีจริงผู้ใหญ่ที่คอยกลั่นแกล้ง รุ่นเราอย่างเดียวเนี่ยมีไหมก็มี ผู้ใหญ่ที่ไม่น่าเคารพนับถือมีไหมก็มีแต่สุดท้ายแล้วเราต้องแสดงตัวเองในฐานะของเด็กที่มีความเคารพนบนอบต่อผู้ใหญ่แม้ผู้ใหญ่คนนั้นจะไม่น่านับถือเลยก็ตามแต่ในฐานะที่เราเป็นเด็กเรามีหน้าที่ของเราหน้าที่ของเราคือแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่หน้าที่ของผู้ใหญ่คือแสดงความเมตตาเอ็นดูต่อเด็ก ถ้าเขาไม่ทำหน้าที่ของตัวเองเรียกว่าผู้ใหญ่คนนั้นบกพร่องต่อหน้าที่แต่เราในฐานะเด็กเราต้องไม่บกพร่องต่อหน้าที่ของตัวเองใครจะบกพร่องปล่อยเขาบกพร่องไปแต่เราต้องรักษาหน้าที่ของตัวเองให้ดี จำไว้นะหน้าที่ของตัวเองสำคัญมาก